กองสาธารณสุข องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น นางสาวนิสากร ดอนกระสิน ผู้อำนวยการกองสาธารณสุข นายสมเกียรติ ชูศรีทอง หัวหน้าฝ่ายบริการสาธารณสุข นางสมฤดี พื้นชมพู พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบริหารงานสาธารณสุข นางสาวมธุรส ราชวงศ์ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายป้องกันและควบคุมโรค กองสาธารณสุข มีภารกิจและหน้าที่รับผิดชอบงานด้านสาธารณสุข การถ่ายโอนภารกิจสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวน 248 แห่ง ในจังหวัดขอนแก่น ที่ถ่ายโอนมายังสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2565 โดยได้ลงนามบันทึกข้อตกลงในการรับมอบภารกิจเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2565 รายงานผลการปฏิบัติงานของกองสาธารณสุข ประจำเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม 2565 การประชุมรูปแบบการจัดสรรงบประมาณกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ให้แก่สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณ 2566 เข้าร่วมเป็นวิทยากรในโครงการฝึกอบรมเพิ่มศักยภาพให้กับผู้สูงอายุในเขตพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ปี 2566 องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับสาขาสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ประจำจังหวัดขอนแก่น ณ โรงแรมโฆษะ ขอนแก่น เข้าร่วมประชุมงานบริการแพทย์แผนไทย ปีงบประมาณ 2566 ณ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เขต 7 ขอนแก่น เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการติดตามประเมินผลการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดบุหรี่ จังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ 4 ประจำปี 2565 ณ โรงเรียนโนนหันวิทยายน และโรงเรียนจตุรมิตรวิทยาคาร จัดประชุมชี้แจงการเบิกจ่ายค่าตอบแทนให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานให้แก่หน่วยบริการสาธารณสุขขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขการจ่ายเงินค่าตอบแทน แนบท้ายข้อบังคับกระทรวงสาธารณสุข ว่าด้วยการจ่ายเงินค่าตอบแทนเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานให้กับหน่วยบริการในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข พ.ศ. 2544 ฉบับที่ 11 ณ ห้องประชุมชั้น 2 องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมสัมมนาวิชาการภายใต้โครงการฝึกอบรมและพัฒนาศักยภาพองค์การบริหารส่วนจังหวัด ด้านการแพทย์แผนไทย การแพทย์ทางเลือก และการใช้สมุนไพรทางการแพทย์แบบบูรณาการ ณ โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่น กรุงเทพมหานคร ดำเนินการตรวจสอบข้อมูลการถ่ายโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น และสำนักปลัดกระทรวงสาธารณสุข ผ่านระบบซูมมีตติ้ง ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ชั้น 2 การประชุมคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ 1 ประจำปี 2566 นิเทศติดตามโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดขอนแก่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมเวทีสมัชชาสุขภาพจังหวัดขอนแก่น ประจำปี 2565 ณ สวนรัชดานุสรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมประชุมคณะทำงานเพื่อการพิจารณาวาระการประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาสุขภาพชีวิตคนพิการ ประจำจังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ 2 ประจำปี 2565 ณ ห้องประชุมศูนย์บริการคนพิการจังหวัดขอนแก่น ร่วมประชุมการส่งเสริมการใช้ยาอย่างสมเหตุผล ณ องค์การอาหารและยา จัดทำข้อมูลและรายละเอียดประกอบคำของบประมาณบุคลากร ถ่ายโอนสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี และงบอุดหนุนการพัฒนาคุณภาพการให้บริการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล จำนวน 248 แห่ง ประจำปีงบประมาณ 2567 ร่วมพิธีทำบุญและฟังเทศน์บทพระธรรมเทศนา เฉลิมพระเกียรติบารมี ในอุภิณมัฏฐจรกถา เฉลิมพระธรรมบารมี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ วัดโพธิ์ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ร่วมพิธีงานประเพณีผูกเสี่ยว และจัดกิจกรรม คุ้มศิลปวัฒนธรรม พิธีผูกเสี่ยว 10 คู่ สิ่งที่จะดำเนินการต่อไปในเดือนมกราคม พ.ศ. 2566 1. จัดอบรมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทั้ง 248 แห่ง ในวันที่ 6-8 มกราคม พ.ศ. 2566 2. จัดเตรียมข้อมูลรายละเอียดครุภัณฑ์ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เตรียมเข้าประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เพื่อขออนุมัติ 3. จัดประชุมคณะกรรมการสุขภาพระดับพื้นที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ 2 ประจำปี 2565 4. จัดทำรายละเอียดประกอบด้วยงบประมาณบุคลากร ถ่ายโอนสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี และงบอุดหนุนการพัฒนาคุณภาพการให้บริการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 248 แห่ง ประจำปีงบประมาณ 2567